รอยยิ้มที่หายไป กลางคืนที่เงียบงัน มองดาวบนฟ้าไกล แต่ใจยังไว้วัน ใครจะมาเติมเต็ม ใครจะมาทำให้ฉัน รอใครสักคนที่จะรัก รอใครสักคนที่จะอยู่ ให้หัวใจที่เคยหดหู่ได้พบแสงสว่าง รอใครสักคนที่จะรัก คนที่ไม่ทำให้ผิดหวัง ให้ความเหงาที่เคยประดังสลายไปทุกทาง
สวัสดีค่ะ พอฟังกันได้ไหมนะ หนูเพิ่งหัดร้องได้ไม่นาน หนูชื่อยูริค่ะ เคยแสดงหนังเรื่องซากุระรอวันถันรักเธอ ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูกันบ้างไหมคะ วันนี้หนูอยากจะมาโปรโมท cleansingbalm รุ่นใหม่ของ Takane รุ่นนี้ทำความสะอาดได้ดีขึ้น ไม่ทิ้งความเหนอะหนะหลังใช้ ที่อยู่ในมือของหนูเป็นสูตรเชอรี่
มีส่วนผสมสารสกัดจากผลเชอรี่ ดอกดาวเรือง Salicylic Acid และอื่นๆ อีกมากมาย ช่วยลดความหมองคล้ำ ซ่อมแซมผิวเสีย ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่า ให้ความชุ่มชื่น ปกป้องผิว ลดอาการระคายเคือง และลดปัญหาสิวได้อีกด้วย หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada และเดือนหน้าก็จะมีวางขายที่ร้านมัตสึโมโตะทุกสาขาอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงกันต่ออีกนิดไหมคะ
ฝันที่ยังค้างคา บนทางที่เดียวดาย หัวใจที่เฝ้าหา ยังไร้ซึ่งความหมาย ใครจะมาทำให้รัก ใครจะมาทำให้หาย รอใครสักคนที่จะรัก รอใครสักคนที่จะ